สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง damage ที่ลดลงหลังจากอัพ patch ใหญ่เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยเล่นปั่นสายฟ้า ก่อนอัพ patch เนี่ย damage ผมประมาณ 5 ล้านนะครับ แล้วก็หลังอัพ patch มาเนี่ยเหลืออยู่ 800,000 เนาะ เพื่อนๆก็อาจจะตกใจเอ๊ะทำไมมันลงมาเยอะขนาดนั้นนะครับและตอนนี้นี่ก็คือปรับแก้และก็ขึ้นมา 3 ล้านก็คือลดลงไป 2 ล้านหรือประมาณ 40% เลยทีเดียว มาเริ่มที่สาเหตุกันก่อน สาเหตุแรกก็คือตอนที่เข้าเกมมาเนี่ยตัว Zodiac กับ Stat เนี่ยมันจะ reset ใหม่ทั้งหมด เพื่อนๆต้องมาอัพใหม่หมดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัว Zodiac บาง node ก็จะมีการ nerf ลดความสามารถลง เรียกได้ว่าต้องงมกันใหม่เลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะมาแชร์แนวทางการอัพ Zodiac ของสายปั่นสายฟ้าละกันนะครับ เริ่มที่ node แรกนะครับ ก็ node แอฟฟลอสเนาะ เมื่อโจมตีความเสียหายเพิ่ม 5% เนาะ ตรงนี้ 10% แล้วตรงนี้อีก 10% เนาะ ได้ความแม่นยำได้ความเร็วโจมตีนะครับ ที่ไม่อัพตรงข้างล่าง เพราะว่า node ตรงกลางตรงนี้เนี่ย อันนี้มันได้แม่นยำเนาะ แต่เราต้องการความแรงก็คือความเสียหายนะ วันนั้นก็เลยอัพด้านบนนะครับ เรายอมทิ้งพลังชีวิตออกไปนะครับ พอมาที่ node 2ผมอัพเป็นอย่างนี้นะ เลือกเป็นค่าป้องกัน นะครับ เมื่อโจมตีความเสียหายบวก10นะ 20 30 แล้วก็ลงมาตรงกลางล่าง อันนี้ก็เป็นความเสียหายได้ 40% ได้ค่าป้องกันบวก 50% นะครับ ก็เอาไว้ทำให้ตัวละครเราถึกขึ้น กลุ่มดาวที่ 3 นะครับ เราเลือกอัญมณีเนาะ อัพตามนี้เพิ่มพลังชีวิต ได้ประมาณ 5% ได้ความเร็วโจมตีแม่นยำ 10% แล้วก็ node นี้ครับสำคัญความเสียหายได้ถึง 20% เลย กลุ่มดาวที่ 4 นะครับ อัพใช้ 15 แต้มด้วยกันเลย มาดูที่เมล็ดพันธุ์ก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่นปั่นสายฟ้าเนี่ย เมื่อก่อนมันจะมี node ที่เป็นขอบเขตการโจมตีอยู่เนาะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าเราอัพแบบนี้ไปนะครับ เราจะได้ความเสียหายเมื่อใช้คาถาตรงนี้ 10 20 10 แล้วก็ 30 40% นะ เลือกค่าป้องกัน ในโหมดฟิเล่ เราก็อัพตรงนี้ครับ เมื่อโจมตีได้อีก 40% นะครับ คล้ายๆกัน มาที่กลีบดอกไม้ปรับใหม่เลยนะครับไฮไลท์อยู่ที่ความเสียหายธาตุบวก 20% แล้วก็ความเสียหายจู่โจมบวก 10% ตรงนี้นะครับ ความเสียหายสายฟ้าเนาะเพราะเล่นปั่นสายฟ้านะครับ มาที่กลุ่มดาวที่ 5 โหนดแสงวาบครับ เราเลือกอัพความเสียหายธาตุได้อีก 40% ค่าป้องกันได้อีก 24% กลุ่มดาวที่ 6 โหนดเนเมล่าครับ อัพตามนี้สำหรับผมนะ เมื่อโจมตีความเสียหายบวก 10% ได้ค่าคี10 แม่นยำ 10 ความเสียหายคริบวกอีก 10% นะครับ ลดความเสียหายคริ ที่เข้าโจมตีที่ได้เนี่ยได้ลดไป 3% ตรงนี้ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะแต่ก็ไม่ได้แย่มากครับ ก็ถือว่า ช่วยให้เราถึกขึ้นนิดหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งครับ ลมหายใจนะอันนี้ก็น่าจะคุ้นกันอยู่นะ ความเสียหาย 50% คริคาถา 10% ความเสียหายคริคาถา 10% นะครับ เหมือนเดิมลดความเสียหายคริที่ได้รับ อีก 3% เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปที่กลุ่มดาวพิเศษก่อน กลุ่มดาวด้านขวากลางเนี่ยเป็นกลุ่มดาวใหม่สำหรับสายโบกันนะ แต่ว่าปั่นสายฟ้าก็อัพได้นะ มาดูกันนะครับ ว่าผมอัพยังไง ก็ตามนี้เลย ที่สำคัญก็คือมี Convert Mana นะ เปลี่ยน mana สำหรับสายปั่นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ได้เอฟเฟกต์ครอบงำ ก็ได้ความเสียหายคุณสมบัติหลักบวกเป็นหน่วยเนาะ ซึ่งสายฟ้าเราชอบแบบบวกเป็นหน่วยอยู่แล้วนะครับ เกาะเจาะเกาะธาตุ แล้วก็เอฟเฟกต์ยกระดับเพิ่มความเร็วโจมตี แล้วก็เมื่อโจมตีความเสียหายบวกอีก 50% นะครับ ก็เรียกว่าไปแตะ แต่ละ node อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์ก็คือนี่ขอบเขตวงกว้างนะครับ บวก 35% อันนี้เป็น สิ่งสำคัญเลยนะที่เรา จะต้องอัพ ไม่งั้นสายฟ้าเราจะสั้นมากนะครับ เรียกว่าถ้าไม่อัพเนี่ยสายฟ้าเราจะระยะอยู่ที่ 800 เนาะ ต่อไปขอไปกลุ่มดาวที่ 7 ก่อนนะครับ ก็อัพกลิ่นหอมนะครับ ความเสียหายบวก 10% นะ Critical บวก 10 ความเสียหายคริบวก 5 นะ แล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับสายคริเมื่อ Critical ความเสียหายบวกอีก 40% อัพกันอยู่แล้วแหละตรงนี้นะครับ แบ่ง 2 แต้มมาอัพตรงนี้นิดนึงครับ เพราะว่าได้ทั้งความเสียหายแล้วก็ความเร็วการโจมตีนะครับ node ที่ mention ไว้อีกอันหนึ่งก็คือความเสียหายแก่ elite นะมอนใดๆก็ตามที่ไม่ใช่สีขาว เราจะตีแรงขึ้น 25% ก็ถือว่าดีอยู่ ถ้ามีแต้มเหลือก็อัพตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้ามี Strength INT Agi อย่างละ 200 จะได้ความเสียหายตรงนี้บวก 40% นะครับ ก็ ต้องแบ่งมาอัพตรงนี้ไว้อยู่แล้วด้วย ก่อนที่จะไป node ที่ 8 เรามาดู กลุ่มดาวพิเศษอันที่ 2 นะครับ เนี่ยผมอัพประมาณนี้เนาะ ผมจะให้ความสำคัญกับค่า Critical พอสมควร เพราะว่า อาวุธผมมันไม่ได้บวก Critical ใน ออฟตำนานเนาะ ตามนี้เลยครับ ได้เอฟเฟกต์เฉียบแหลมด้วยนะ cri บวก 50 ความเสียหาย cri บวก 25 แล้วก็ node ตรงนี้ก็ไฮไลท์ครับ cri บวก 40% ความเสียหาย cri บวก 20 ค่อนข้างแรงเลยครับ พายุและกระแสน้ำครับ อันนี้คืออะไร อันนี้เขาก็บอกว่า เมื่อเราเคลื่อนที่เนี่ย เราจะได้เอฟเฟกต์ลมกระโชก ก็คือความเร็วโจมตีบวก 20% ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 15% นะ ถือว่าดี แล้วก็ลมเอื่อย อันนี้ก็คือเมื่อเราหยุดนิ่งเกิน 1 วินาที ความเสียหายเราจะบวก 100% แล้วก็ได้รับความเสียหายที่ลดลง 10% นะ เพราะนั้นกลุ่มดาวนี้เนี่ยมี node พิเศษ ที่ดีๆเนี่ยเพิ่มมาเยอะนะ เพื่อนๆลองมาดูนะครับ ผมเห็นบางท่านก็ไม่อัพตรงนี้นะ แต่มาอัพ มาที่ผู้สังเกตการธาตุนะครับ อ่ะดูสักหน่อยแล้วกัน เขาบอกว่าเมื่อโดนเป้าจะได้รับเอฟเฟกต์อย่างนี้เป็นเวลา 3 วินาที ก็คือพลังเจาะเกราะธาตุบวก 1 เจาะเกราะธาตุบวก 3% stack ได้ 8 ก็เท่ากับว่าเจาะเกราะธาตุบวก 8 เจาะเกราะธาตุบวกอีก 24% นะครับ ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ เจาะเกราะธาตุน้อยๆนะแล้วอยากได้ตรงนี้นะครับ ถัดไปไปดูกลุ่มดาวที่ 8 กันนะครับ กลุ่มดาว node โรคระบาดเนี่ยก็มีการปรับเยอะพอสมควรนะ เราต้องมานั่งดูกันใหม่นะครับ นะหลักๆผมก็อัพ pathway ประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คืออันเนี้ยที่แปลกขึ้นมานะครับ เมื่อโดนเป้าจะมีโอกาส 1.2% ที่จะตีแรงขึ้น 2 เท่า แต่ว่าอัตรา critical ลดลง 2% พวก node ที่ทำให้มีโอกาสตีแรงขึ้น 2 เท่าอ่ะ มันจะโดน nerf หมดเลยนะสำหรับสาย cri นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก่อนอัพ patch เรา cri กันหลัก 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้านก็มีนะ อันนี้มันก็จะไม่ถึงขนาดนั้นแหละนะครับ เพราะว่าโดน nerf ลงแต่สำหรับสาย non cri ก็เป็นอันที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันทำให้ตีแรงขึ้น 2 เท่าเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าเราใส่ cri ผมก็อัพตามนี้นะครับ ก็ขึ้นไว้ด้านบนนะ ความเสียหายบวก 20 ค่า cri บวก 20 เนาะ ค่าหลบหลีกเกราะไม่เอานะ เราล็อกมาที่ค่าป้องกันนะครับ แล้วก็มาตรงกลางนี้ได้ความเสียหาย 15% 2 อันนี้ดูค่อนข้างเสียแต้มนิดนึง แต่ก็ กัดฟันอัพนะครับ เพราะว่า ได้ความเสียหาย critical บวก 18% แล้วก็อันนี้ได้ความเร็วเคลื่อนที่ 3% แล้วก็ความเสียหาย 10% ผมมองว่าพอใช้ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอันอื่นที่ดูดีกว่าก็สามารถตัด 2 แต้มนี้ไปอัพอันอื่นได้นะ ยังอยู่ที่กลุ่มดาวที่ 8 อยู่นะครับ เป็นเรื่องของความถึกเขาเรียกก่อนอัพ patch ใหญ่เนี่ยเราจะลงอันนี้นะกายภาพ ลดความเสียหายกายภาพ ลดความเสียหายกายภาพ แล้วก็ขยายพลังชีวิตนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ Node มันเปลี่ยนไปนะ ผมก็เลยโยกมาวันนี้ลดความเสียหายสายฟ้า นะ แล้วก็ได้ความเสียหายสายฟ้าเพิ่มขึ้นด้วย 10% แล้วก็ขยายพลังชีวิต 15% นะครับ มาอันนี้ครับ ชาวนาครับ อันนี้ขยายเลือดไม่มีอะไรเลยเนาะ ต้องการความถึกเลือดน้อยๆ ตายง่ายครับ ควรจะเลือดสัก 6,000 7,000 อัพขึ้นไปเนาะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะได้ความเสียหายเพิ่มด้วย 20% ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากได้ความแรงแต่อยากได้ความถึก ก็อาจจะมาอัพ node นี้ก็ได้ แต่ขีดเส้นใต้คำว่าพลังชีวิตไม่ถูกสร้างใหม่นะ อันนี้ก็จะทำให้เลือดเรา regen ไม่ได้นะ แต่ดูดเลือดได้นะครับเนาะ หรือว่ากินยาเพิ่มเลือดได้ปกติ นะ แต่อยู่เฉยๆเลือดจะไม่เพิ่ม ถัดไปก็เป็น node นักล่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สายปั่นไม่ชอบความหนืดนะ หรือใคร จะแบ่งแต้ม 5 แต้มนี้ไปอัพอย่างอื่นก็ได้นะ แต่มันก็จะเดินหนืดๆหน่อยนะครับ เวลาเจอพวก debuff ลดความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ กลุ่มดาวที่ 9 ไม่มีอัพนะครับ แอบไปดูของเดิมนิดนึง เราเคยมาอัพนี่ ความเสียหายสูงสุด 2 เท่าบวก 6% แต่เห็นไหมว่าเขาจะ มีห้อยเพิ่มมาก็คือความเสียหาย critical ลบ 20% นะ เยอะมากนะทุกคน สายคีโดน nerf หนักมากนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับ พวก node ที่เป็นความเสียหายสูงสุด 2 เท่า แล้วมีข้อเสียตามมาเนี่ย ผมจะไม่อัพแล้วนะ มาดูที่กลุ่มดาว special อันที่ 3 นะครับ เราเลือกอัพที่ node เห็นใจนะ ไฮไลท์ก็คือขยายความเสียหายจู่โจม 12% นะครับ ขอบเขตวงกว้างครับ ขอตรงนี้ด้วยนะ 20% เอาอีกนิดนึง เนาะ แล้วก็ ผู้มีความสามารถนะครับ ก็คือค่า critical โจมตีบวก 2% ต่อจำนวนรวมค่าสถานะของพละกำลังและว่องไว 20 แล้วก็ความเสียหาย critical โจมตีเนี่ยบวก 1% ต่อจำนวนรวมค่าสถานะของว่องไวและไหวพริบ 20 เอาเป็นว่ายิ่ง stat รวมเราเยอะเนี่ย ตรงนี้ก็จะทำให้ critical แล้วก็ความเสียหายคริแรงขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็นี่มีได้ดูดเลือดอีกนิดนึงด้วยนะ ก็จะทำให้เราสามารถทนได้มากขึ้นนะครับ บางท่านผมเห็นว่าก็โยกไปอัพ4 node นี้นะ ไปอัพด้านบนนะครับ ก็คือเน้นความเร็วโจมตี แล้วก็ node นักมายากลเนี่ยก็คือเมื่อโจมตีโดนเป้าเนี่ยจะขยายความเสียหายท่า 2% นะครับจำนวนทัพสูงสุด 10 ก็ถือว่าแรงนะ เอาจริงแล้วแต่เลย จริงๆอัพอันนี้ก็ดีนะ ต้องลองดูนะ อันนี้พอดีมันเพิ่งอัพ patch มาใหม่นะ ก็อาจจะมีหลายสำนักหลายความเห็นนะครับ แต่ก็ปรับได้ แล้วก็ใครที่ซื้อ pass ของเกมนี้เนี่ย เราก็จะสามารถ reset Zodiac ได้ฟรีนะ ตลอดช่วงที่ pass นั้นทำงานนะครับ เนี่ยเห็นไหมว่า reset ฟรีหมดเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้ก็เช่น นี่เราสามารถลบ node ได้เลย เห็นไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องรีใหม่หมดแล้ว ปรับทีละนิดทีละหน่อยได้นะครับ มาดูที่สายฟ้าของผมนะครับ ระยะ ห่างการไล่นี่ 996 ก็คือเกือบพัน ผมว่าก็พอๆเดิม กับก่อนอัพ patch นะครับ แต่ถ้าเราไม่อัพ node ขอบเขตเลยนะ มันก็จะลดลงเยอะครับสมมติผมไม่อัพอันนี้อันหนึ่ง จาก 996 ก็จะเหลือ 930 นะครับ สองอันนี้นะครับ เอาออก จะเหลือเท่าไหร่ครับ 800 หรือเปล่า นี่ครับ 800 ครับ อันนี้คือระยะพื้นฐานของโซ่สายฟ้า พยายามหาคำว่าขอบเขตวงกว้างป่ะ ขอบเขตวงกว้าง เราลอง search ดู เนี่ยพอพิมพ์ด้านขวาล่างปุ๊บ แล้วก็มันก็จะจิ้ม mark ไว้นะครับ ว่าตรงไหนที่มีขอบเขตวงกว้างบ้างนะ เพื่อนๆก็ลองไปดูกัน นอกจากนี้ก็อย่าลืม ไป อัญเชิญ ลูกเทพด้วยนะครับ เพราะว่าลูกเทพเนี่ยถูก จัดเก็บไปใหม่หมด เราต้องอัญเชิญใหม่นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่น Season Mode หรือ Standard Mode ก็ขอให้ มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ อย่าหักโหมจนเกินไปนะสำหรับวันนี้ Nonnoi ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。